เราขี้อวดหรือเขาขี้อิจฉากันแน่ คนมีลูกโพสต์รูปลูก คนมีแฟนโพสต์รูปแฟน เธอไปเที่ยว เธอก็โพสต์รูปเที่ยวของเธอ เขาซื้อรองเท้าใหม่ เขาก็โพสต์มันด้วยความเห่อ ใครเป็นสายกินก็ขยันถ่ายรูปอาหารโชว์ ใครมีอะไรสวยๆก็โพสต์โชว์ ใครอยากโชว์เงินก็โชว์ไป ใครมีรถโกโก้ มีรถป้ายแดงก็อยากโพสต์โชว์กันบ้าง สายแบ๊วก็แอปเซลฟี่ สาย healthy ก็ลงรูปหุ่นดีๆเต็มหน้า feed ทองคำราคาลงก็รีบไปซื้อมาถ่ายโชว์ กินบะหมี่แกล้งจนก็อยากโชว์ ใครรักใครชอบอะไร เขาภูมิใจเขามีความสุข เขาก็โพสต์ ไม่แปลกอะไรเลยนะ ที่ใครอยากจะโพสต์อะไร ที่ทำให้ตัวเองมีความสุข มันเป็นการแสดงออกว่าเขากำลังมีความสุขอยู่ แต่มีคนบางประเภทที่มักจะเอาความสุขของคนอื่น ไปเป็นปัญหาของตัวเอง ดูแล้วหมั่นไส้ไม่ชอบ ตำหนิ นี่ต่างหาก คือคนที่ไม่ปกติ เอาจริงๆ ถ้าสิ่งที่เรากำลังโพสต์มันคือความสุข ที่ไม่ได้ทำความเดือดร้อนให้กับคนที่มีจิตใจปกติแล้วแล้วก็ ทำไปเถอะครับ อย่าคิดหวังว่าจะทำอะไรให้ถูกใจคนทั้งโลก หรือจะโพสต์อะไรแล้วคนจะชื่นชมไปทั้งหมด อีกอย่างเราโพสต์อยู่ในบ้านของเรา ไม่ได้เอาไปแปะที่หน้าบ้านใคร มีแต่คนมาชะโงกดูว่าบ้านเรามีอะไร คนที่เขาไม่ชอบเขาต้องมีวิธีจัดการของเขาเองว่าเขาจะทำยังไง ก็สุดแต่ความพอใจของเขา การพูดถึงบ่นและตำหนิความสุขของคนอื่น คือหนทางของการหาความสุขของคนที่ไม่มีความสุข